มึงดูมันดีทำดูทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย <laughs> สวัสดีโซเชียลแคม วันนี้เราสี่คน เราสี่คนมาท้าผีกันนะครับ ใช่แล้วอีกหนึ่งอ่ะ ใช่เราสี่คนมาท้าผีกันนะครับ มาดูกันว่า เราเข้าไปในนี้จะเจออะไรนะครับ ทุกคนดูนี่สิครับไฟบั๊กไอ้เหี้ยว้าว ทุกคนครับ อุ้ยทุกคนดูนี่ เครื่องปั่นไข่ทุกคนดูนี่ เครื่องปั่นไข่บั๊ก ทุกคนดูครับนี่คือโครงกระดูกของสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำนะครับ บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ อุ้ยทุกคนครับดูนี่ครับทุกคน เราเจอหัวกะโหลกของมนุษย์นะครับตอนนี้ ว้าวของแท้แน่นอน100% อุ้ยเฮียอะไรเฮียอะไร ที่นี่ไม่เห็นมีอะไรเลยครับทุกผู้ชม ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เลยครับตรงนี้ เหมือนว่าเราโดนหลอกกันแล้ว ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยตามกูตามกู กูถ่ายนะเขามองกูถ่ายนะ เอ้ยคุณผีขออนุญาตเซลฟี่ครับ คุยครับบ๊ายบาย ช่วยด้วยช่วยด้วยโดนล่ากูโดนล่ากูโดนล่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เจ้ากู วิ่งล่า ช่วยด้วยช่วยด้วย เอาล่ะเนื่องจากตากล้องคนเก่านั้นได้สูญเสียชีวิตของเขาไปแล้ว ผมจะเป็นคน เฮ้ย เฮ้ยกูล่ะแล้วกูล่ะแล้วเพื่อนแล้วกู ช่วยด้วยช่วยด้วยกูล้ม
ก็ต้องแสดงความเสียใจให้กับตากล้อง Makoto นะเขาได้จากเราไปแล้วก็จบคลิปเท่านี้อ่ะบาย
ครับ
ไปยัง
ไปแล้ว
สวัสดีครับพบกับการล่าหาหมี ตอนนี้เราได้พบสถานที่ใหม่ที่เราสนใจมาดูกันนะครับว่าจะเจอผีกี่ตัวฮัลโหลครับ เบิ้ลเครื่องใส่กูด้วย เบิ้ลเครื่องโอ้ย
เดี๋ยวแล้วไอ้ที่ไข่อะ ช่วยด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เอาไปครับเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ โอ้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
อย่า บอกนะว่า โอ้ยเจ็บ
เพื่อนผมตายหมดแล้ว ไอ้ควายสามตัวตายแล้วเหลือกูคนเดียว
สวัสดีครับโอ้ยเชี่ยพ่อมึงตายสวัสดีครับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าพรุ่งนี้ ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านร้าง สวัสดีครับ พบกับรายการเรื่องเล่าพรุ่งนี้ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านร้าง แล้วเรามีแขกรับเชิญพิเศษคือคุณหมอครับสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับผม
วันนี้หมอมาทำอะไรครับ
วันนี้มาช่วยพวกคุณตอนตายครับผม
แล้วคุณคิดว่าคุณจะได้ช่วยไหมครับ
นั่นน่ะสิครับผมนี่ก็คือเป็นคำถามที่น่าสนใจจริงๆนะครับคุณอานนท์
งั้นเราก็ไปกันเลยครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วฮ่าฮ่ากูรอด
เริ่มตาย
กูเกือบไม่รอด
ว่ากูดีกว่า
กูไปหมดแล้ว แล้ว โอ้แหลกสัตว์ ไปเลย เอาเลย เอาเลยให้เพื่อนเอาเลย มึงไหวมึงเก่งไอ้เหี้ยเออ ตากู
ตัน
ฮึบ
ไอ้โตมึงรู้ใช่ไหมว่ามันเดินอ้อมได้
อ้าว กูแตกแน่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
มึงทำไมมีเสียงตากล้องไว้อะ
สวัสดีครับ ผมได้กล้องจากใคร
โอ้ติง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 
อ้าว
เอ้านน คุณชื่ออะไรครับอ่ะอย่าฆ่ากูขอโทษเอ้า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 ช่วยด้วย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 โอ้ยจะฆ่ากู เขียนนี่
สำหรับผมอานนท์กับ
เสียเหี้ย
รายการอานนท์นิวรายงาน ช่วงนี้ผมอยู่กับบ้านร้าง มาดูกันว่าบ้านนี้จะมีผีกี่ตัวให้ผมล่ากัน ตอนนี้เราไม่เจอผีแต่เราเจอเลเซอร์ บ้านนี้เทคโนโลยีล้ำเลิศ
ฮัลโหล
ตอนนี้เราเจอกับดักกินคนซึ่งมีหนูทดลองให้เขากินไปแล้ว
เออ
รอเขาตายแล้วเราไปกันต่อไม่ทราบว่าข้างบนเป็นไงบ้างครับ
โอเคได้ถูก เย็นดีเลยเย็นดีเย็นมากเลยเจ็บด้วยเอากูออกไปได้ยัง
อ๋อโอเคครับ เมื่อเขาตายแล้วเราก็ไปกันต่อ เขาตายแล้วของ drop แล้วเก็บของแล้วไปกันต่อข้างหน้ามีตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ เขาหายไปแล้ว ว้าว เราพบตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ มีตาเดียวตัวใหญ่มากเลย เขาเหมือนเขาจะไล่ผมนะครับ อย่าแล้ว ไล่ไม่เลิกเลยแม่เย็ดเหมือนพวกผมกำลังโดนเขาต่อยอยู่ เพื่อนผมไม่รอดแล้ว จบการรายงานข่าว
I guess you wonder where I've been.